สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตัก KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA 320 รุ่น 7 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางค่าย KOMATSU เขานะครับรุ่น 7 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวที่ใหม่กว่ารุ่น 6 เลยนะครับศูนย์บ้านเราเนี่ยยังขายแค่รุ่น 6 อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใหม่กว่าศูนย์บ้านเรา 1 รุ่นเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับพอเป็นรถตักรุ่นใหม่แบบนี้นะครับสภาพรอบตัวรอบคันของเขาเนี่ยจะมีความสดนะมีความใหม่นะครับแล้วก็พวกระบบการขับขี่การใช้งานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับโอเคแล้วก็จะรถตัก 320 แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่ 3 คิวแบบนี้นะครับเนี่ยนะสภาพบุ้งกี่คันนี้ก็มาสวยเลยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยทะลุตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะ320-7นะครับสภาพแขนตรงเตงกระดูกของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับแห้งสวยดีมากๆนะครับดูอกเพลากันด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะอกเพลาแห้งสวยเดิมทั้งคันเลยนะครับเนี่ยนะฮะ รถแห้งทั้งคันนะครับคันนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางที่เขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ 3 คิวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์กันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยเกียร์ที่เขาใช้งานอยู่นะครับก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยเราใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแล้วก็รอบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามความเร็วรถเองแบบออโต้เลยนะครับขับเหมือนรถเก๋งรถยนต์เราเลยนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเกียร์ก็มาแห้งสวยมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นใหม่นะครับพวกเนื้อตรงเนื้อตัวรถของเขาเนี่ยก็จะสวยเนียนมากๆเลยนะครับแทบไม่มีรอยผุตรงไหนเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะเนื้อตัวเนียนกริบทั้งคันเลยนะครับ นี่นะฮะ WA 320นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับพอเปิดเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันครับผม เนี่ยนะครับสภาพเครื่องคันนี้ก็มาสวยแห้งดีหมดเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับระบบพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากพัดลมที่เป็นสายพานดึงกับเครื่องยนต์ธรรมดานะครับมาเป็นระบบพัดลมแบบระบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วรอบของเขานะครับก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับหมุนออโต้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งคอยกินกำลังเครื่องยนต์เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับก็ดีมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขามีระบบกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดดูกันบ้างครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 6D107 นะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของเจ้าตัว320รุ่น7คันนี้นะครับ เนี่ยนะเครื่องยนต์งามมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะครับตอนที่เขาทำงานเนี่ยนะครับเขาจะสามารถทำงานได้เงียบมากๆเลยนะครับอารมณ์เหมือนรถยนต์เราเลยนะครับยิ่งรถรุ่นใหม่เนี่ยเครื่องยนต์ก็ทำงานได้เงียบมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะสวยนะครับสภาพรอบคันสวยเครื่องยนต์ก็สวยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในสภาพด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแรงระบบการทำงานของเขาเนี่ยทำงานได้แรงดีหรือเปล่านะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับขึ้นมาในส่วนของที่หน้าระบบคนขับนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว WA320 รุ่น 7 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะสภาพภายในมาสวยมากนะครับนี่นะฮะชุดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีรอยแตกหักตรงไหนเลยนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ ชึบนี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เนี่ยระบบ control ของเขานะครับก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับเป็น control คู่นะแล้วก็เจ้าตัวในส่วนของระบบเกียร์เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic นะครับแบบนี้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตัวเลขที่เขามีมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เกียร์ที่เราเลือกว่าเราจะใส่เกียร์เริ่มที่เกียร์ไหนเหมือนเกียร์ manual นะครับถ้าเป็นเกียร์ manual เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเลือกเกียร์2เนี่ยนะฮะสมมตินะครับถ้าเกิดเราเลือกเกียร์2นะครับรถก็จะเริ่มวิ่งที่เกียร์2นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจำกัดเกียร์นะครับว่าเราต้องการรถเนี่ยเราต้องการให้รถเนี่ยวิ่งไปสุดที่เกียร์ไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมเลือกเกียร์3นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่เกียร์1นะครับค่อยๆไล่ไปเกียร์2แล้วก็หยุดที่เกียร์3นะครับจะไม่ข้ามไปเกียร์4นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับแต่ว่าการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic ธรรมดาเลยนะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวแล้วก็ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบแอร์เนี่ยตัวนี้ก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับก็แน่นอนนะรถรุ่นใหม่แอร์จะไม่เย็นได้ไงนะครับ <laughs> เขินตายนะครับเดี๋ยวเราลองดูระบบกล้องหลังกันนิดนึงนะครับตัวในส่วนของกล้องหลังเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาตอนที่เราใส่เกียร์ถอยหลังเท่านั้นนะครับเนี่ยนะฮะ พอใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องหลังก็จะขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยที่หน้างานไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มจากแรงแขนก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะกดตัวลอยนิ่มๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะนิ่มๆสบายๆนะครับ แรงปั๊มดีนะตัวนี้นะครับแรงปั๊มทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับแล้วก็จังหวะการยกแขนความหงายของเขาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างนิ่มนวลแล้วก็ตามไม้ตามมือดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะนิ่มนวลนะครับพวงมาลัยไอตัว control ของเขาเนี่ยนิ่มเลยนะครับใช้นิ้วเดียวผลักก็ไปแล้วนะครับ ก็ทำงานได้ไวแล้วก็นิ่มนวลดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนิดนึงนะครับปลดเบรกมือนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะครับรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังได้เลยนะครับข้อดีของระบบเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์นะฮะเราจะต้องเหยียบคันเร่งนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานของเกียร์นะครับถ้าเกิดเราใส่เกียร์เนี่ยแต่เราไม่เหยียบคันเร่งนะครับรถก็จะไม่ไหลเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับเขาจะมีระบบการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับเวลาขับใช้งานทั้งวันเนี่ยจะสามารถขับได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองระบบช่วยเบรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเนี่ยนะฮะพอเร่งปุ๊บเนี่ยฮะรถก็จะทำงานนะครับแต่ว่าเวลาเราผ่อนคันเร่งนะครับรถก็จะค่อยๆหยุดแล้วก็เบรกไปเองนะครับเนี่ยนะฮะใช้งานทั้งวันเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแล้วก็พวกเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะครับรอบเกียร์ของเขาเนี่ยจะทำงานได้ไวนะครับ speed ต้นเนี่ยจะไวมากๆเลยนะครับเหยียบไปเนี่ยก็จะพุ่งไปเลยนะครับไม่ต้องมารอรอบนานเหมือนรถเกียร์รุ่นเก่าๆนะครับเนี่ยนะฮะ เป็นไงแรงนะครับเวลาเหยียบปุ๊บเนี่ยก็จะพุ่งไปเลยนะครับพวกนี้เวลาขับใช้งานเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะขับมันมากๆนะครับเพราะว่าเกียร์เขาแรงนะครับเนี่ยนะฮะ เป็นไงแล้วก็พวงมาลัยของเจ้าตัวนี้นะครับก็แน่นอนเป็นรถรุ่นใหม่นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะนิ่มมากๆเลยนะครับการทำงานเนี่ยนิ่มสบายมือมากๆเลยนะครับเนี่ยนะจังหวะการเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยทำได้นิ่มมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ คล่องตัวมากๆนะครับพวกนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เหยียบก็พุ่งไปเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราผ่อนเนี่ยรถก็จะค่อยๆเบรกไปด้วยนะครับไม่ไหลเหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว320รุ่น7คันนี้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัว WA320 รุ่น7คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA320 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่คือตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอได้ต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยนะครับพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดรอบคันนะฮะแล้วก็เป็นวิดีโอตอนเขาขับทดลองใช้งานเนี่ยนะครับแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะอันนี้นะครับก็เป็นรถตักรุ่นใหม่นะครับสภาพของเขาเนี่ยก็จะมาสวยมากๆเลยนะครับเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้แรงดีปกติมากๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA320 รุ่น 7 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ